ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโจชัวหว่องนิดนึงคุณผู้ชมที่เรารู้กันนะคะก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเคลื่อนไหวเป็นแกนนำหลักของฮ่องกงแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นบางช่วงบางตอนที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ระหว่างที่โจชัวหว่องกับคุณแม่เหมือนเขาไปเดินเล่นที่ เขาเนี่ยค่ะขึ้นไปบนภูเขากับสุนัขจูงสุนัขไปคุณผู้ชมได้ยินเสียงคุณป้าคนนี้ไหมคะ คุณป้าคนนี้พูดตลอดทางเลยนะคะพอเขาเจอโจชัวหว่องเขาชี้หน้าด่าโจชัวหว่องบอกว่าโจชัวหว่องเนี่ยเป็นสุนัขรับใช้ต่างชาติ รับเงินมาทำให้ชาติเกิดความวุ่นวายทำร้ายเยาวชนที่คล้อยตามเขาทำให้เยาวชนหลายคนต้องติดคุกทำลายอนาคตของเยาวชนฮ่องกงนี่เป็นวินาทีที่คุณป้าคนนี้เนี่ยเดินไปเจอชัวโจชัวหว่องและเขาตัดสินใจทำพฤติกรรมนี้ขึ้นมานะคะคุณป้ายังพูดด้วยนะคุณผู้ชมบางช่วงบางตอนเนี่ยบอกว่าพร้อมจะซื้อตั๋วเครื่องบินส่งให้โจชัวหว่องไปอยู่อเมริกากับพ่อนะคะ คลิปนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลค่ะ
你搞亂香港就關我哋事。你搞係啊，正義嘅市民知唔知？聽唔聽到？係啊，屌鳩佢啱㗎啦！你搞咗香港搞咗年幾啦，你知唔知啊？佢使使唔使搞去美國嗰度揾阿爸啊？揾你契老豆啊？
จังหวะวินาทีอืม
นี่ฮะ แม้ว่าโจชัวหว่องนั้นก่อนหน้านี้ก็จะลาออกจากพรรคที่ตัวเองสังกัดนะฮะหลังจากที่มีการประกาศใช้กฎหมายด้านความมั่นคงแต่ว่าตอนนี้เวลาออกไปใช้ชีวิตเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่มีความสุขมากนัก
อืม
เพราะว่านี่ฮะ พาคุณแม่พาสุนัขนั้นไปเดินเล่นนะฮะแต่ว่าถูกคุณป้าคนหนึ่งนั้นก็เข้ามาต่อว่านะฮะบอกว่าเป็นสุนัขรับใช้ต่างชาติไปรับเงินมาเพื่อก่อให้เกิดความวุ่นวายกับฮ่องกง
อืม
และทำให้เยาวชนฮ่องกงที่หลงเชื่อนายคนนี้เนี่ยต้องติดคุกต้องเสียอนาคตคุณป้าบอกเลยว่าพร้อมจะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยส่งให้โจชัวหว่องไปอยู่ที่อเมริกา
ใช่ อืม
นะฮะปรากฏว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยมีแต่เสียงชื่นชมคุณป้านะ
ใช่มีคนบอกว่าคุณป้าเนี่ยพูดแทนคำที่อยู่ในใจของคนฮ่องกงทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะ